เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่มาเจาะบางหัวบางสวน เบิ่งสวนมันพี่น้องเอ้ยทาง ทางอยู่ภูนี่เด้ สวนมันสวนหมักแตงก็มี ปลูกตามให้ตามสวนเขาเด้ แตงจริง แตงกวาก็มี นะธรรมศาสตร์ บ้านนอกบ้านนาเขา ทางป่าทางจุโนนภู เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน ไปไปเบิ่งสวนมันเบิ่งมันเลยพี่น้องเอ้ย ท่วมขึ้น ตัวหญ้าก็หลายหลายช่วงนี้ อืม มันก็ท่วมขึ้น ขึ้นพวมงาม เออปลูกแบบธรรมศาสตร์บ้านนา ปลูกตามภูตามผาเด้ ก็เกิดดีอยู่ ก็มีจำนวนหนึ่งที่ว่าบ่ติดบ่เกิดก็ได้ เป็นน้ำลำมันเนาะ ลำมันก็ เก่าแก่แน่ โอ้หญ้าหุ่มหลายเด้อนี่ เครือส่วนใหญ่ก็เครือนี่แหละ เครือมันอันนี้ แล้วให้แล้วนาจังมาลกอีกวันหนึง โอ้เครือหุ่มเลย อันตรายอันตรายเครือนี่ เกี่ยวกอดเครือมันจนกกมัน จะบุเห็นใบห่อนมัน นี่กันหมักแตงแตงกวาพี่น้องเหี่ยว ฝนตกหลายมือเลยเด้ มันก็เข้มแน่ช่วงนี้ก็ได้ ว่าดินเป็นดินไหม เขาจูดเด้จูดไหม จูดไหมเฮ็ดไหม เป็นดินไหม ปลูกต้นไม้ก็ยังเข้ม อ่าเด้อ หกก็แท้ๆถึงพี่น้องเอ้ย ให้ก็ได้ อืม มันเพิ่มเกิด อืม ไปเลาะแถวโน้นตืม ปลูกหมกแตงก็ บ่อยากเกิดปานใดพี่น้องเอ้ยมันเค็มเนาะ ใบจนเหลืองว่าซั่นซะ ปลูกใส่บนกองห้าเขาจูดไฟนี่เด้ มันจูดขี้เหงื่อ มันจูดขี้เหอะจนเหลืองใบก็ได้ มันอันตรายหลายมันเค็มหลายว่าซั่นซะ ปลูกปีทำอิฐเด้ เออก็เริ่มขึ้นอยู่มันนี่ก็ได้ อืมก็สิประมาณนี้แหละปลูก ตามโนนภู ทางป่าทางภูเห็ดเนาะ คือสิเป็นหัวดีดอกบ่มี อ่าเกือบบ่มีต้นตายพี่น้องเอ้ย เกือบเกือบเกือบว่าได้เบิดนั่นแหละ มีจำนวนน้อยหนึ่งที่ว่า บ่ได้ อืมอืม เนื้อที่นี่ก็สิบ่หลายปานใดปลูกนี่ก็ ประมาณไร่ หนึ่งไร่ วันหนึ่งไร่ อืม นี่ปลูกต้นมะม่วงน้ำพี่น้อง ม่วงหิมพานต์ ปลูกซับปลูกเสริม ปลูกใส่เป็นเนื้อที่รักนั่นแหละ ว่าโลกมันอะไร มะม่วงใหญ่กันเลยว่า เอามันออกเนาะ นี่ บรรยากาศรอบๆนี่ก็ สิประมาณนี้ ปมปง ปงพร้อมขึ้น แตงกวานี่ก็ได้ แต่เป็นแต่เครือดอกบ่ทันเป็นหมาก ทันหอนยาม โอ้นี่ไม่ ไม่แคนนะนี่ ไม่แคนหินนะพี่น้องนี่ เห็ดเสาเห็ดเสาคักได้นี่ โอ้สุดยอดสุดยอด คักคักคักไม่แคน นี่ไม่เข่ง ไม่เข่งนี่ก็แข็งแกร่งขึ้นกันเด้พี่น้อง เห็ดเสานี่ก็คัก เสาตุเสาเทียงเฮาเด้เนาะ บรรยากาศโดยรอบ สิประมาณนี้ เออ ไปลง โอ้สิได้มาเสียหญ้าอีกบัดนึงนี่ เสียหญ้ามัน มันนี่ก็เครือมันนี่พี่น้องมัน เครือมันอีกครับบุ มันบ่เกี่ยวกงมันนี่ก็ได้เครือมันคือกัน ได้เสียหญ้าอีกบัดนึง จึงเป็นอัน อ่า ที่พอใจแล้วมัน เออบรรยากาศ สวนมันสวนมันต้น มันต้นมันสำปะหลัง อืม โอ้โหแตง มันเหลืองหมดพี่น้องเอ้ย มันเค็มแห้ง เค็มแห้งเหลืองท่านเป็นท่อนหมากแล้ว ก็เป็นดอกช่วงนี้ เออเบิ่งหุ่นพุ่นนะ หุ่นกกหมกเข่ง ตายตายตาย อันตรายอันตราย เบิ่งหมกแตงเบิ่งพอได้กินบ่เนาะ แตงกับบ่มีเด้อ บ่มีพ่อมาก มันก็สิประมาณนี้แหละมันก็ได้ ผมแตก แตกกิ่งแตกง่าแตกใบ อืมการโดยรอบ อืม กัดโดยรอบนี่อันนี้ทางส่วนหนึ่งเด้อ นี่ส่วนในป่านกับแม่นะ ป่านกับแม่ดินเท่าคือกันพี่น้องเลย แต่ยังขี่บุกเบิก ใส่ทึนเติบสมควรนั่นแหละ อันกับแม่นวัดป่า เป็นดินเท่าคือกัน ต้นไม้ก็ยังมีต้นใหญ่เติบ ป่านก็เออยังสิเฮ็ด เป็นสวนคือกัน ประมาณหกไร่พี่น้องประมาณหกไร่ รวมกันทั้งเวิร์ดเนี่ยทั้งตัว ทั้งตัวทางตัวบนทันทาง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ อ่ะ จบเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าเจอกันไหม ขอกำลังใจหน่อยเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บาเชียงสีเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นกำลังใจเนาะ อ่ะ ขอขอบใจเนาะบ๊ายบาย
พาเมีย